วันนี้ก็มาทดลองเล่นๆครับ ว่า เปลี่ยนท่อเปลี่ยนเรือนฮอปอะไรมันจะดีขึ้นหรือเปล่า ก็เบื้องต้น ตัวนี้ท่อเดิมอันนี้glock G18 ก็อันนี้ท่อเดิมนี้เรือนฮอปเดิมนี้ยางฮอปเดิมไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็ท่อ Maple Leaf แล้วก็เรือนฮอปของ Guarder ก็เดี๋ยวลองมา test ดูว่า กลุ่มกระสุนเป็นยังไงบ้าง ก็ ประมาณ3เป้าครับลองดูว่าแต่ละอันเป็นไงเริ่มต้นด้วยตัว สต็อกก่อนก็คือตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้รวมกัน ก็จะเริ่มยิงทีละ10นัดครับ ก็เป้าประมาณ10เมตร อุณหภูมิก็30กว่าๆแล้วมั้ง ก็เริ่มแรกเรามา เริ่มที่ตัวเดิมมันก่อน ท่อเดิมเรือนฮอปเดิม โอเคก็มา โอเค ก็ประมาณนี้ครับ200กว่าๆ ก็ต่อไปเป็นท่อ Maple Leaf แล้วก็ ตัวเรือนเป็นตัวเรือนเดิม ประมาณ300เอ้ย130 ก็นี่เปลี่ยนเป็น ตัว ของ Guarder แล้วแต่ใช้ท่อเดิม ก็ความแรงประมาณนี้ครับ244โอเคก็สุดท้ายแล้วครับ ตัว ท่อ Maple Leaf แล้วก็ Hop Guarder ก็ความแรงประมาณนี้270เอ้ย240โอเคก็ทดสอบไปแล้วครับ เท่าที่ดูก็ กลุ่มกระสุนก็ พอๆกันแหละ ตัวสต็อกมันก็ไม่ได้ขี้เหร่ก็อย่างนี้ อันนี้คือของเดิมๆ ผล test ทั้งสองครั้ง เอาออกก่อนดีไหม โอ้ ถ้าเรา เล็งดีๆก็กลุ่มมันก็ แคบอยู่นะ สำหรับตัว ท่อเดิมๆแล้วกับเรือนฮอปเดิม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ตัวเปลี่ยนท่อ Maple Leaf ก็ชุดแรกเหมือนกันก็คือ ยังไม่เข้าที่พอรู้จังหวะรู้ระยะมันก็จะ กลุ่มก็จะดีขึ้นแต่ถามว่าเนี่ย ดีกว่าหน่อย เดียว ไม่มากเท่าไหร่ ส่วนตัว ถ้าเราเปลี่ยนเป็น เรือนฮอป Guarder ล่ะมันเกิดอะไรขึ้น เท่าที่ดูก็เหมือนกับ ตัวเรือนฮอปมันน่าจะแน่นขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ดีขึ้นมานิดหน่อย ต้องเปลี่ยนยางฮอปด้วยละมั้งมันถึงจะดีขึ้น ก็ กลุ่มกระสุนก็ใกล้ๆเคียงกับตัวเดิม ส่วนถ้าเราเปลี่ยน เป็นท่อ Maple Leaf ชุดแรกนี่คือกวาดเลยระยะไม่ถูก ชุดหลังก็เริ่มอะไรนะเริ่มรู้ทางมันก็จะ กลุ่มมันก็จะใกล้เข้ามาหน่อย ก็ถ้าเทียบกันดู ระหว่าง สต็อก ท่อเดิม กับตัวท่อแค่เปลี่ยนแค่ท่อเฉยๆเปลี่ยนแค่ท่อเฉยๆกลุ่มกระสุนมันก็ดูดีขึ้น อันนี้ผมตั้งเก้าอี้แล้วก็ทาบยิง กลุ่มกระสุนมันก็แคบลงมาหน่อยนึง จากเดิมที่มันจะ ออกบานๆไปนิดนึง แต่พอมาเป็น เปลี่ยนเป็น อะไรนะ เปลี่ยนเรือนฮอป กับตัว เปลี่ยนเรือนฮอปใหม่ เป็นไงแล้ว อันไหนดีกว่ากันอันนี้ดีกว่า กลุ่มนี้ดีกว่า พอเปลี่ยนเรือนฮอปก็ค่อนข้างเห็นชัด กลุ่มอันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ส่วนกลุ่ม เมเปิลมันก็จะอยู่ตรงนี้แต่ก็ยังมีที่มันกระจายกระจายหลุดๆไป ก็อยู่ในช่วงเนี้ย อันนี้กระดาษ A4 ครับ ก็ถ้าตัวเป้ามันก็จะประมาณ17 เซน กี่นิ้วอ่ะ7 นิ้ว เป้าประมาณ7 นิ้ว ระยะ10 เมตร ก็ลองดูครับ ใครสนใจเปลี่ยนจากตัวเดิมมาเป็นตัวทางเลือกตัวอื่น ถามว่าคุ้มค่าไหมก็อยู่ที่ความต้องการของเราแหละ ว่าเราต้องการ แม่นขนาดไหน แต่มันคงไม่เหมือนกับ ปืนจริง มันก็จะมีกลุ่มที่มันกระจาย ออกไปตามแรงลมเอย น้ำหนักกระสุนเอย ความร้อน อุณหภูมิแก๊ส ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เป็นทางเลือกไว้